สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์พยากรณ์นะครับในรายการ สหวิทยาโหรานะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะ มาดูแลรายการเหมือนเดิมอาจารย์โอแชร์ไปเลย
สองไว้สองละสองเครื่องเลยเหรอช่วยเครื่องหนึ่งเลย
ลุยเลยอาจารย์โอ
ช่วยเครื่องหนึ่งได้ไหม ช่วยเครื่องหนึ่งได้ไหม
โดยท่านอาจารย์โอ ผู้มาดูแลรายการเหมือนเดิม นะ เข้ามากันได้นะขอรับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ เข้ามาในรายการของเรากันได้ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะ มาดูแลรายการของเราเหมือนเดิมนะ กดแชร์ กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ นะ เข้ามากันได้ นะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการเหมือนเดิม ใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็มาติดต่อสอบถามกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID Line โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับสวัสดีนะครับทุกท่าน สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการเหมือนเดิม นะสวัสดีครับทุกท่านนะเข้ามากัน
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ1กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูค่ะ2พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว แชร์แล้ว นะเข้ามากันครับ
แชร์แล้วค่ะบีความรักค่ะมีแฟนแล้ว
อ่ะนะ เราจะดูให้กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ ก็อยู่ที่การกระทำณปัจจุบันนะครับ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เมื่อกระทำความดีไว้คุณก็จะได้ผลดี เมื่อกระทำอะไรที่ไม่ดีไว้ก็จะได้ไม่ดีมันการกระทำณปัจจุบันนี่คือเป็นการส่งผลในอนาคตครับคือคุณต้องทำดีไว้อะผมตอบได้แค่นี้อะ
เป็นคู่ที่อยู่ใช้บุญใช้กรรมกันด้วยนะคะเจอกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
มาครับ
แชร์แล้วค่ะโซพี่บอลโซหรือโชพี่บอลเขามีใครไหมนอกจากเรา
อ๋อไม่ดูครับไม่ดูครับคำถามนี้เป็นคำถามจ้องหาเรื่องครับเขาเรียกคำถามชวนตีครับนะ
นี่ถ้าเกิดบอกไปนะ มันดีก็ดีไปถ้ามันไม่ดีนะเราก็โดนด่าอีกเพราะว่าไปทำให้คนเขาทะเลาะกัน
คุณอ้วนครับช่วยแชร์ออกไปก่อนครับแชร์จนกว่าจะมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ นะกดแชร์ก่อนครับนะคุณอ้วนก็น่าจะรู้กติกามารยาทเรา
คุณโชถามมาใหม่นะคะถามมาคำถามที่มันไม่แบบว่า
ไม่ชวนทะเลาะเอาแค่นี้นะ
คือเอาแบบแง่บวกหน่อยอะแบบ
ไม่ใช่ถามอะไรก็คอยแบบถามจิกแบบจะมีเรื่องกัน
ไม่ไว้ใจจะมีคนอื่นไหมอะไรมีคนเดียวไหมมีแบบจะเลิกกันไหมเลิกกันขาดไหมอะไรไม่ดูนะคะ
กดแชร์ใหม่ครับคุณอ้วนครับ
เขาจะเลิกกับแฟนเก่ามาหาหนูไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ไม่ดูครับไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ดูนะข้ามไปเลยครับนะ กดแชร์ออกไปครับนะ
ความรักค่ะช่วงนี้
ว่าตรงๆนะ
คุณโชนะคะ
ดีมีเมตตามหานิยม
ดีค่ะ ดี
นะ
รักจริง
โดยมีท่านอาจารย์โอ
รักจริงจังแบบว่าอยากได้เป็นแม่ของลูกเลยอะไรอย่างนี้นะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานสูงสุดพิเศษ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดเนี่ย
อาจารย์ท็อปเนี่ย
นะ ท่านเนี่ย
เอาไม่ต้องหรอกค่ะอาจารย์ท็อป
นะ กดแชร์ออกไป
อาจารย์ท็อปพูดถึงอาจารย์ท็อปเถอะ
กดแชร์ออกไป
อาจารย์ท็อปเนี่ยเป็น
ตอนนี้กี่นาทีแล้วอาจารย์โอเปิดคอมใหญ่ดิ
อาจจะพูดมั่ง พูดก็ไม่ได้
อาจารย์โอเปิดคอมใหญ่ดูหน่อยดิกี่นาทีแล้ว
พูดก็ไม่ได้
กดแชร์
แชร์ไปยังแชร์ไปยัง
แชร์ไปไหนอะ
หน้าเฟซโออ่ะ
แชร์หมดแล้วนี่
ไม่แชร์ไปหน้าเฟซโอยังคะ
ดูสิจริงๆแชร์ไปหมดแล้วนะ แชร์แล้ว อ้าวโชคลาภเอียด เอาโชคลาภเอียด
5.7
โชคลาภเอียดก่อน ก็โชคลาภมาจากงานมากกว่าครับไพ่แบบนี้มันขึ้นนะมันมาจากงานครับ
เพศหญิงมาจากเพศหญิง แชร์แล้วครับอ้วนวันนี้ที่ประชุมมอมผมพรีเซนต์ผลงานเป็นอย่างไรครับ
ดีมีเมตตามหานิยมเซอร์ไพรส์มากครับนะเซอร์ไพรส์ ไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะ กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ดีค่ะดีบอม present งานดีนะคะ
นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะขอรับ นะ คนละ 9,999 แชร์
จะพูดยังไงดีล่ะ present งานยังไงเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญมันหมายถึงรางวัลมันถึงของขวัญของฝากของรางวัลเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ย
เมตตามหานิยม
อาจารย์เขาจะตียังไง
ยังไม่ตีอะไรทั้งนั้นนะอ่ะ
ดีพอ
เอามันดีแค่นั้นแหละอ่ะต่อตีไปแค่นั้นนะอ่ะมา
ดีพอ อืม
กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะเป็นธรรมทานให้ด้วยนะคะแชร์ไปได้บุญเพราะว่าคนที่เห็นโพสต์ก็จะได้ดูดวงคนละหนึ่งคำถามไม่เสียค่าใช้จ่ายในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ มาทักในแชทมีค่าครูค่ะ
ไม่รู้กี่นาทีนี่อันนี้ดูนาทีไม่ได้ แปลก
มีเสียง6อะไร7 นาที7 นาที
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชีแรนส์ และตามด้วยคำถามครับอ่ะใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวไปคุยกันแบบใน inbox นะมีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์โอ้สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 9922 645 092 592 9261 ID รายโอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับ ก็ใครนะที่ต้องการของเสริมดวงเสริมราศี ระยะนี้การงานไม่ค่อยดี การเงินก็ไม่ค่อยเข้านะอินแนะนำครับอินมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยม
ดูลำแสงครับนะลำแสงนะ ท่านอาจารย์โอ้ทำลำแสงเหมือนนะครับนะเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ ดูลำแสงนะครับนะอาจารย์โอ้ทำลำแสงเหมือนนะอ๋อนะอันนี้สบายพลังแล้วคืนพลังรักนะครับนะโ
สมานพลังร้าวคืนพลังรัก
ดยท่านอาจารย์โอ
และอาจารย์ท็อป
นะ ติดต่อเช่าบูชาได้
เอาดวงนั้นมาเอาดวงนั้นมาเอาดวงนั้นมา
ไหน
ก็ดวงอยู่ตรงนั้นไงอันนั้น
เนี่ย
เหมือน
เหมือนดูอาจารย์โอนะอาจารย์โอทำเสียงนะครับนะ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
เอากระแวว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 มาบ้างไหม
มายังอ่ะเอาเป็นว่าระยะนี้ ข่าวโรงงานปิดก็เยอะนะก็แย่นะจึงแนะนำเครื่องรางของขลังให้นะส่วนใครที่ต้องการ
บูชาพระแม่
เสริมดวงเสริมราศี นะมีเงินเข้ากระเป๋าตลอด ไม่ขาดมือนะ เสริมดวงเสริมราศีได้โดยล็อกเก็ตพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี เสริมดวงเสริมราศีนะครับนะเกี่ยวกับ ด้านการงานนะด้านความเจริญก้าวหน้าด้านโชคลาภนะมันได้นะครับนะได้จริงๆนะครับนะอันนี้ยอมรับว่าดีจริงๆครับนะมาครับติดต่อเช่าบูชาได้หลังไมค์นะครับนะเอาละเดี๋ยวดูดิกี่นาทีแล้วนี่ตอนนี้นะกดแชร์ออกไป เอา9นาทีกว่าแล้ว นะมาครับ 9:20 นะ มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถามครับเอามา
แชร์แล้วค่ะทิปความรักโสดค่ะทับทิปความรักโสดค่ะ มันจะมีคนเข้ามานะ
มีคนสนใจคุณอยู่แต่แค่เพียงว่ามัน
คนจริงจัง
เหมือนกับคุณต้องเป็นคนเปิดทางให้เขาเข้ามานะ คือถ้าคุณอยากได้เขาคุณก็ต้องคุยเขา
แล้ว เราต้องเป็นฝ่ายอุปถัมภ์ผู้ชายนะคะ
นะ
เพราะว่าถ้าผู้หญิงเปิดได้ไพ่ใบนี้ก็คือว่าต้องอุปถัมภ์ผู้ชายแต่ถ้าเกิดผู้ชายหยิบได้ไพ่
เมต
Empress นี้นะคะก็คือได้นารีอุปถัมภ์
เมตตามหานิยมนะ
เหมือนเป็นแม่ ของลูกเนี้ยค่ะเหมือนกับว่า The Empress เนี่ยเป็นไพ่แม่ก็จะหมายถึงว่า ถ้าจะมีความรักเราก็ต้องรักเขาเหมือนเป็นแม่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับหมดเวลาลงแล้วครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไปละค่ะ